ครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับ อันนี้จะเป็นต้นผลใต้ใบนะครับสำหรับใครที่เป็นหวัดเป็นไอนะครับ เป็นไข้นะครับ ไม่หายสักทีนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นมา1อาทิตย์2อาทิตย์ไม่หายสักทีนะครับ นี่เลยเราเสนอตัวนี้เลยนะครับ ต้นผลใต้ใบนะครับ เนี่ยถอนไปเลยนะครับ เนี่ยยาสมุนไพรแกล้ตัวนะครับ หาง่ายนะครับเอาไปล้างครับแล้วต้มนะครับกินร้อนๆนะครับ แค่นี้นะครับก็เหลือเฟือครับ กินร้อนๆอุ่นๆนะครับ เอาไปล้างต้มทั้งรากทั้งอะไรล้างสะอาดแล้วก็ต้มร้อนๆนะครับ กินไปเลยนะครับ รับรองนะครับ หายเป็นปลิดทิ้งนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้มนะครับ ถ้ามีฟ้าทลายโจรก็ปั้นๆนะครับ กลืนไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอน้ำร้อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับนี่นะครับ ต้มไปเลยครับ ต้มล้างให้ดีๆนะครับ แล้วก็ต้มทั้งรากไปเลยนะครับท่านผู้ชม ต้มเดือดๆแล้วก็กินร้อนๆอุ่นๆนะครับสักแก้วสองแก้วนะครับลองดูนะครับ เผื่อไข้เผื่อหวัดอะไรเงี้ยมันจะหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ ถ้ามันเรื้อรังมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยเนี่ยถ้าใครไม่มีรางจืดหรือไม่มีฟ้าทลายโจรนะครับใส่ใบลองดูครับ ขมปิดเหมือนกันนะครับ สรรพคุณก็ไม่เบานะครับ นี่เลย ถ้าใครไม่ต้มนะครับสมมติว่าเป็นฟ้าทลายโจรนะครับ ก็เอาใบสวยๆนะครับ ปั้นๆวงกลมนะครับ ไม่ต้องเคี้ยวต้องอะไรครับ กลืนไปเลยนะครับ สักสองสามปั้นนะครับ ปั้นประมาณเท่านิ้วโป้งใหญ่ๆนะครับ รับรองนะครับ ไม่แพ้กับการต้มนะครับ แล้วก็ไม่ขมมากด้วยนะครับ รีบๆกลืนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เอามาต้มนะครับใต้ใบนะครับใต้ใบไม่เคยปั้นนะครับ เอามาต้มนะครับ ลองดูนะครับเผื่อกระจ่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำเสนอนะครับสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับ แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพไม่มีสารเคมีใดๆนะครับ มานำเสนอกันนะครับไม่ร้องรำทำเพลงนะครับนี่จัดไปเลยนะครับ คนละแก้วนะครับเนี่ยร้อนๆอุ่นๆนะครับ กินไปเลยนะครับขมขมขมไปเลยถ้าอยากมีสุขภาพกระปรี้กระเปร่านะครับ เดี๋ยวขอให้มันยังเดือดยังร้อนนะครับ เดี๋ยวอุ่นๆผมก็จะสักแก้วสองแก้วนะครับปิดไฟสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ